Monoพากินสวัสดีครับ วันนี้มาร้านอาหารไทย ตามผมมาเลยครับ นึกถึงอาหารไทย ที่นี่เลยครับณครัวอาหารไทยรสมือแม่ สาขาวัชรพล ร้านเป็นห้องแอร์สะอาด บรรยากาศดีสุดๆ วันนี้มากับครอบครัวที่อบอุ่นของผม ถึงปุ๊บ กดสั่งอาหารได้เลยครับ เปิดเมนูมา รายการอาหารเยอะมาก มีทั้งอาหารทานเล่น อาหารคาว และของหวานครบเลยครับ ผมสั่งครบทุกอย่างเลยครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ว้าว อาหารทานเล่น ปูสติ๊กเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด น้ำพริกกะปิกุ้งสดมาพร้อมชุดผัก เครื่องเคียงหลายชนิด แกงส้ม เนื้อปลากระพง ยอดมะพร้าว ต้มยำทะเลรวมมิตร สดมากครับ เนื้อปูผัดผงกะหรี่ เนื้อแน่นมาก น่าทานทุกอย่างเลยครับ ไม่รอช้าแล้วครับ มาลุยกันเลย อร่อยมากครับ เยี่ยม ดูสิครับ เนื้อปูเน้นๆ เนื้อปลากระพงสดมาก บอกเลย ถูกใจคุณพ่อสุดๆ ต้มยำทะเล พี่ผมชอบมากเลยครับ กินข้าวเสร็จต่อด้วยของหวานครับ บัวลอยเผือกมะพร้าวอร่อยมากครับ เต็มร้อยเลยครับ ทับทิมแก้วมะพร้าวอ่อนของโปรดพี่มโนเลยครับ ต่อด้วยไอติมโฮมเมดของทางร้าน ของผมรสนมมะลิ อร่อยมากเลยนะครับ บอกเลยนะครับ เป็นร้านอาหารที่ใครมาแล้วต้องติดใจแน่นอนครับ อาหารสดอร่อยมาง่าย ร้านอยู่ที่ถนนวัชรพล ตรงข้ามเวนิสดิไอริสวัชรพลครับ เดี๋ยวโมโนปักหมุดไว้ให้นะครับ